เอาละ ศรีสตึกกับ เทพนรสิงห์88ครับพี่น้อง
ครับหลังจา
ศักดิ์ศรีชนชั้นครับ
กคู่นี้ แล้วก็จะเป็นเจ้าแม่ประดู่ทองกับพรพ่อปู่ขุนดาบรันรณศึกครับ
ออกมาแล้ว
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณลุ้นถ้าอย่างนี้แล้วก็สบายสบายครับตอนออกมาไม่แปดไม่แปดกับพายก็แบบแจ๊บแจ๊บแจ๊บรู้ว่าเทพนรสิงห์88นั้นพยักรายไม่มีวันตายเดวดายสิงห์รายหรือว่าเทพนรสิงห์88จากลุ่มน้ำป่าสักซึ่งประกาศศักดาไม่ธรรมดาในนามเทพนรสิงห์88บอกได้เลยว่าเดวดายของจริงเว้ยและแล้ว88ก็พายแบบสบายสบายสบาย สบาย
เอาละครับก็ถือว่าสบายๆครับบอกว่าขวัญปัญจโพบอกว่าพอออกเปี้ยงเนี่ยเขาผายเสียงดวงครับผายคนละทีสองทีครับมึงมั่งกูมั่งคนละมั่งสองมั่งครับดูว่าคนหัวก็ยังไม่เคาะคนหายก็ยังไม่เปิดครับพี่น้องครับไม่มีอะไรในกระไผ่ครับมีแต่หน่อไม้ครับมีหน่อไม้สองหน่อครับเทพหน่อละสิง88ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ฝั่งไหนครับแต่อันนี้มาอยู่ฝั่งแดงครับสีสตึกมาอยู่น้ำเงินครับเอาที่ว่าต่างคนต่างพายต่างคนต่างซัดมาบอกว่ามันสลับล่องกันมาหรือเปล่าครับล่องน้ำแดงพายแรงแสงหนีโล
ว่าแล้วทีมงาน 88 ครับหน้า จะปล่อยผิดลู่ตามโปรแกรมนั้น 88 น่าจะอยู่ร่องน้ำน้ำเงินครับแต่ตอนนี้ 88 มาอยู่ร่องน้ำแดงครับ ก็พายกันแบบประคองมองหน้า มองตากันมาครับระหว่าง 88 กับศรีสตึกก็คงไม่มีปัญหาครับเพราะว่า 88 นั้นคลุมมาเยอะครับ ศรีสตึกนั้นก็ ย่อมจะรู้ตัวดีครับว่าเที่ยวนี้ พายอยู่กับเรือที่ เก่งฉกาจและเที่ยวนี้ไม่สามารถที่จะขึ้นไปต่อกรได้ ก็ค่อยๆจกใบพาย ไล่ตาม 88 มาห่างๆครับแล้วก็ปล่อยให้ เทพนรสิงห์88 ไหลเข้าเส้นชัยไป
ครับ